สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะมาแบ่งปันในส่วนของเด่นหน่วยล่างนะครับงวดประจำวันที่ 2 มกราคม พ.ศ. 2568 นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะมาแบ่งปันในส่วนของหน่วยล่าง 2 สูตรนะที่เดินดีแล้วก็เป็นสูตรเก่านะครับมาปะทะหาตัวชน หลังจากนั้นนะครับเราจะได้เด่นสำหรับหลักหน่วยล่างในงวดนี้และมาประกบกับหลัก10ล่างซึ่งเราได้คำนวณกันไปแล้วนะครับจะเป็นในส่วนของ2ตัวล่างตรงเพียงไม่กี่คู่ชุดเท่านั้นนะซึ่งก็เดี๋ยวเราจะนะครับมาประกบเป็น2ตัวล่างและก็เทียบด้วยแต้มซึ่งแต้ม2ตัวล่างที่แอดมินได้แบ่งปันให้กับท่านสมาชิกไปก็ถือว่าเดินดีเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะทราบผลนะครับว่าแนวทางในส่วนของ2ตัวล่างในงวดประจำวันที่2มกราคม68ที่ถึงนี้ ควรจะใช้ตัวเลขอะไรในการเสี่ยงโชคนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นคลิปที่สำคัญเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปดูในส่วนของการคำนวณกันนะครับไปรับชมครับ ครับอันนี้กลับมาดูในส่วนของหลักหน่วยล่างที่เดินดี1สูตรซึ่งเป็นสูตรเก่าที่เราใช้กันในงวดที่ผ่านมานะครับ ในงวดก่อนนั้นเราคำนวณได้78901มีเพียงแค่5ตัวเลขเท่านั้น ออกที่21นะครับเลข1มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างก็ถือว่าถูกต้อง แล้วก็งวดประจำวันที่2มกราคม68นะครับแอดมินก็คำนวณสูตรนี้ได้เลขตามนี้ เราได้เด่นสำหรับหลักหน่วยล่างในสูตรนี้ก็คือ90123นั่นเองวิธีการทำนะครับเราจะใช้ในส่วนของหลักหมื่นนะ หลักหมื่นในที่นี้ของเราก็คือเลข9นะนำเลข9มาใส่หลักพัน หลักพันก็คือเลข7นะครับคูณ4คงที่28เอาตัวหน่วยคือเลข8นั่นเอง ร้อยรางวัลที่1นะก็คือเลข8นะครับคูณ4คงที่8 4 32เอาตัวหน่วยคือเลข2นั่นเอง ตำแหน่งต่อไปนะครับก็คือร้อยครั้งที่1ร้อยครั้งที่1ก็คือเลข2นะนำเลข2มาใส่นะ หน่วยครั้งที่1ก็คือเลข0นำเลข0มาใส่นะ10ครั้งที่2 1 2 10ครั้งที่2ก็คือเลข4นำเลข4มาใส่นะ ตำแหน่งต่อไปนะครับก็คือ 10 ครั้งที่ 4 1 2 3 4 10 ครั้งที่ 4 ก็คือเลข 3 นั่นเอง ตรงนี้แล้วก็บวก 1 คงที่9บวก8ก็คือ 17 เอาตัวเลข 7 แล้วเลข7บวก2เป็น 9 9บวก2เป็น 11 เอาตัวเลข1แล้วเลข1บวก0ก็คือ 1 1บวก4เป็น 5 5บวก3เป็น 8 8บวก1ก็เป็น 9 เดินหน้าไป 5 ครั้งจะได้ 9 0 1 2 3 นั่นเองนะอันนี้ก็เป็นสถิติที่ผ่านมาของเขาตามนี้ ต้องขออภัยเรื่องเสียงนะเพราะแอดมินไม่ค่อยสบายนะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็นนะแอดมินก็ไม่สบายเป็นเรื่องปกตินะครับเสียงอาจจะเพี้ยนๆสักนิดหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเรื่องสถิตินะครับนะ ใครสนใจสูตรนี้ก็แคปหน้าจอไปตามนี้เลยสูตรนะครับนะ หน่วยล่างสูตรนี้เดินดีนะแล้วก็ยังไม่ผิดเลยนะครับนะจะเด่นอยู่ที่ 90123 นั่นเองต่อไปนะครับเราจะไปดูในส่วนของเด่นหน่วยล่างสูตรที่2นะก็เดินดีพอสมควรดังต่อไปนี้ ครับก็มาดูในส่วนของเด่นหน่วยล่างสูตรที่2นะ ก็ทุกสูตรก็มีผิดอยู่แล้วไม่มีสูตรหนึ่งสูตรใดที่เดินดีแล้วก็ยาวนานตลอดนะไม่มีเพราะฉะนั้นนะครับเราจะดูในส่วนของความน่าจะเป็นเท่านั้นงวดต่องวดนะถึงแม้ว่าสูตรนี้จะเคยหลุดแต่ว่าเราก็เคยปรับสูตรมาแล้วก็เดินต่อนะครับเป็นระยะเวลาถึง3งวดแล้วตั้งแต่งวดที่ออก38มา61แล้วก็มา21ซึ่งเลข1ก็มาตำแหน่งของหลักหน่วยถือว่าถูกต้อง เดี๋ยวเราจะวัดดวงจากสูตรนี้ว่าจะเดินต่อหรือไม่นะซึ่งแอดมินก็คำนวณสูตรนี้ให้กับท่านสมาชิกตามนี้ เรามาดูสูตรนี้นะครับจะเด่นอยู่ที่ 5 6 7 8 9 0 วิธีการทำนะสูตรก็คือเราจะใช้ในส่วนของร้อยรางวัลที่ 1 นั่นก็คือเลข8นะครับคูณ2ที่8 2 16เอาตัวหน่วยคือเลข6นั่นเอง ตำแหน่งต่อไปก็คือ10ล่าง เลข2นะคูณ2คงที่ก็ได้เลข4ตำแหน่งต่อไปก็คือร้อยครั้งที่1นั่นก็คือเลข2นะตรงนี้นะ หน่วยครั้งที่1นั่นก็คือเลข0 10ครั้งที่2นั่นก็คือเลข4คูณ5เลยนะครับ5 4 20เอาตัวหน่วยคือเลข0แล้วก็ตำแหน่งต่อไปก็คือร้อยครั้งที่4 1 2 3 4นะก็คือร้อยครั้งที่4ก็คือเลข3นั่นเองก็คือตรงนี้6บวก4เป็น10เอาตัวหน่วยคือเลข0 0บวก2ได้2นะแล้วก็2บวก3ก็คือ5นั่นเองเดิน1จังหวะไป6ครั้งจะได้5 6 7 8 9 0นั่นเองนะแล้วก็อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมาของเขา หลังจากที่เราปรับสูตรไปแล้วนะครับก็ถือว่าเดินยาวๆนะสูตรนี้นะครับ เป็นเด่นสำหรับหลักหน่วยนะ ใครสนใจเรื่องสูตรก็แคปหน้าจอไปนะ หน่วยล่างสูตรที่2จะเด่นอยู่ที่5 6 7 8 9 0นั่นเองนะทีนี้แอดมินคิดว่านะครับถ้าเราจะวัดดวงกันจริงๆและถ้าทั้ง2สูตรนี้เดินต่อโอกาสที่จะถูกในส่วนของหลักหน่วยล่างก็มีอยู่นะ เดี๋ยวเราจะลองใช้เพียงแค่2สูตรนี้และไม่ใช้สูตรตัดคุกกี้เลย เราจะลองวัดดูนะครับว่าตัวเลขนั้นจะไปตรงกับกองสลากที่ประกาศหรือไม่อ่ะทีนี้เราไปดูการเปรียบเทียบนะทั้ง2สูตรนี้ว่าได้ตัวเลขอะไรนะครับดังต่อไปนี้ครับทีนี้กลับมาดูในส่วนของแผงการวิเคราะห์นะครับหน่วยล่าง2มกราคม2568นะ ก็เราจะลองวัดดูสูตรที่1กับสูตรที่2เลยนะสูตรที่1คำนวณได้90123สูตรที่2ก็คำนวณได้567 890ท่านสมาชิกจะเห็นว่าตัวเลขที่มันชนกันนะครับก็มีเลขอะไรครับ เลข9ตรงนี้ กับเลข0ตรงนี้ นะ ถ้าสมมติว่าทั้ง2สูตรนี้เป็นจริง มันจะเด่นอยู่ที่เลข9และเลข0แค่นั้น นะเพราะฉะนั้นแอดมินก็เลยนำเลข9และเลข0มาวางในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างก็คือ x 9นะครับแล้วก็ x 0นั่นเองนะ ก็มีเพียงแค่2ตัวเลขเท่านั้น จริงๆแล้วนะครับสูตรทุกสูตรก็เป็นแนวทางให้กับท่านสมาชิกเสมอ ถึงแม้ว่าตัวเลขนะครับ คำนวณนะย้อนหลังถูกทุกงวด แต่นะครับสถิติความน่าจะเป็น มันไม่เสมอไปนะครับที่จะถูกทุกงวดและไม่จำเป็นที่จะผิดทุกงวด ก็มีเข้าไม่หลุดเป็นเรื่องปกติ อันนี้ก็คือแนวทางนะเพราะฉะนั้นถ้าสมาชิกดูแล้วก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม นะเราก็เคยประสบความสำเร็จในส่วนของ2ตัวล่างมาแล้ว และก็หวังนะครับปีใหม่นะเลขกลุ่มนี้อาจจะทำให้ท่านสมาชิกมีโชคมีลาภก็เป็นไปได้เพราะนั้น หน่วยล่างนะครับจะเด่นอยู่ที่เลข9และก็เลข0นะไม่สนดับ ทีนี้ก็ถึงในส่วนของการจับในส่วนของหลัก10และก็หลักหน่วยนะซึ่งหลักหน่วยล่างเราได้เลข9และก็เลข0เพราะฉะนั้นหลัก10นะครับ เราก็คำนวณกันไปแล้วก็คือตรงนี้ นะ หลัก 10 ก็คือเลข 1 2 3 นะแต่นะครับมีท่านสมาชิกนะครับบางท่าน นะ อย่าไปตัดเลข 1 เลยนะอย่าไปตัดเลข 1 เลยก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าสมาชิกไม่ตัดก็นำไปประกบก็คือ 19 และก็ 10 แต่ว่าถ้ามันเยอะเกินไปนะครับ เราก็ใช้เพียงแค่เลข 2 หรือเลข 3 หรือไม่นะครับแต่ทีนี้นะเพื่อความกระชับแล้วก็เพื่อความ อยู่ในกลุ่มของตัวเลขนะครับแอดมินจะยกมาทั้งหมดเลยก็คือเลข 1 2 และก็ 3 นะมาประกบกับหลักหน่วยล่างก็คือเลข 9 กับเลข 0 มันก็จะเป็นตัวเลขดังต่อไปนี้ สรุปนะครับในส่วนของตัวเลขนะถ้าเราจะจับในส่วนของหลัก 10 ล่างก็คือ 1 2 3 มาประกบกับหลักหน่วยล่างก็คือ 9 และ 0 ก็คือ 1910 2920 39 และก็ 30 กี่คู่ชุดครับ 1 2 3 4 5 6 6 คู่ชุดนะครับก็ถือว่าน้อยแล้วนะจากทั้งหมด 100 ชุดนะแต่ที่นี้นะครับ เราจะดูตัวเลขนะครับว่าคู่ชุด 2 ตัวล่างตรงนี้นะครับจะเด่นกว่าชุดไหนก็คือเราจะมาจับในส่วนของเลขล่างก็คือตรงนี้ แอดมินก็นะครับนำเสนอแล้วก็แบ่งปันให้กับท่านสมาชิกไปก็คือเด่นที่เลข 2 กับเลข 3 นะ เรามาดูตรงนี้ อะไรที่มันติดเลข 2 และเลข 3 บ้างนะ ก็จะมีกลุ่มของตัวเลขนะครับติดเลข 2 ก็คือตรงนี้ 29 20 39 และก็ 30 ถูกต้องไหมครับ แต่ทีนี้นะครับจากทั้งหมด 4 ตัวเลขตัวไหนจะเด่นกว่ากันนั่นก็คือเรื่องของแต้ม กลับมาดูตรงนี้ นะแต้มแอดมินก็แบ่งปันให้กับท่านสมาชิกไปแล้ว มันจะมีแต้มดับกับแต้มเด่นนะแล้วก็นำมาตัดทอนกันแล้วจะเด่นอยู่ที่แต้ม 2 ตัวล่างก็คือ 6 7 8 และก็ 1 ท่านสมาชิกที่พลาดในส่วนของคลิปนะครับเรื่องของแต้มสามารถนะครับเข้าไปที่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery และก็เข้าไปดูในส่วนของโหมดวิดีโอนะครับจะมีการอธิบายในส่วนของแต้มอยู่ในคลิป 10 ล่าง นะก็เข้าไปดูได้เลยนะครับซึ่งแต้มของเรานั้นจะเด่นอยู่ที่ 6 7 8 และก็ 1 เพราะฉะนั้นแต้ม 2 ตัวล่างถ้าเป็นจริงเรากลับมาดูตรงนี้ นะ เพราะฉะนั้นแต้มนะครับ6 7 8 1มีตรงไหนบ้างนะครับ6นะแต้ม6ในนี้มีไหมไม่มี แต้ม7ในนี้มีไหมไม่มี แต้ม8ในที่นี้มีไหมไม่มี แต้ม1ในที่นี้มีไหมมีตัวเดียวเท่านั้นก็คือเลขอะไรครับ29ตัวเดียว นะครับตามนี้นะ สรุปทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นข้อมูลในส่วนของนะหน่วยล่างประกบกับหลักสิบล่างนะครับได้ตัวเด่นตัวเดียวเท่านั้นคู่เดียวก็คือ2992ไม่สนดับนะเพราะกองสลากไม่มีเลขดับนั่นเองนะแล้วก็หวังนะครับข้อมูลที่แอดมินให้ไปนะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านสมาชิกนะครับแล้วก็ควรใช้ข้อมูลนี้อย่างระมัดระวังนะแล้วก็ท้ายสุดนะครับขออวยพรให้กับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตามนะแล้วก็ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยแล้วก็มีคำแนะนำอะไรนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะครับในใต้คลิปได้เลย สำหรับในคลิปนี้แอดมินต้องลาท่านสมาชิกไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันในส่วนของหลักสิบบนต่อนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ